สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่อีฟมาทำ challenge นะคะลีน่า and ลิซ่า
ลิซ่า
เป็น challenge ที่น้องๆทางบ้านเนี่ยชอบและก็สนุกนะคะ วันนี้นะคะน้องๆชอบแบบไหนชอบตรงกับใคร อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่นไปพร้อมๆกับพวกเราเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ไปเลยค่ะลิซ่าค่ะลิซ่าสวยมาก
ไปเลย ลีน่าหนูชอบลีน่ามันเหลือง
มันแบบเรียบๆชอบลีน่า
ลิซ่าอุ้ย แบลมากเลยอ่ะแบบมันดูมัน
แบ๊วเหรอ ชอบลีน่า
แบลอ่ะ
ชอบรองเท้าแบบสีชมพูน่ารักอ่ะ อุ้ยชอบลีน่า
ลีน่าเพราะอัน
ลีน่าเหมือนเซเลอร์มูนไหม
ใช่แต่ว่านี่มันเป็นผีเสื้อเยอะเกินไปอ่ะเหมือนบาร์บี้เลย
แต่มันสวยทั้งคู่นะ ชอบลิซ่า
<gasps> ลีน่า
ชอบโดเรมอนเหรอ
หนูชอบสีฟ้ามีโดเรมอนด้วยอ่ะ
เฮ้ยอยากได้อ่ะ ตอนเด็กๆไม่มีอ่ะ ชอบเนาะ ใครมีบ้าง ใครมีบ้างแบบนี้ อุ้ยสวยทั้งสองเลยอ่ะ
ลิซ่า
เออลิซ่า
ชอบลิซ่าลิซ่าแบบสายหวาน
กระโปรงแบบนี้เขา อันนี้คือเขาฮิตกันเหรอ แบบที่เกาหลีอ่ะ
ใช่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 
อีพี่อยากใส่อ่ะ ลิซ่า
รี ลีน่า
ลิซ่าก็เด็กมากนะ แต่ว่าลิซ่าเนี่ยเราสามารถ adapt เข้ากับห้องน้ำที่บ้านได้เลยนะ
ใช่เพราะว่ามัน adapt มา
เออเพราะว่าอารีนามันจะดูหรูไปนิดนึงเนาะ
ลีน่า
ลีน่า
ดูสร้อยดิมีนำเทนมาจาก
มัน ชอบตรง เออ
พวงกุญแจ
ชอบตรงเนี้ย ไอ้ตรงที่ครอบสีเขียวอะสวยดี ลีน่า
ลีน่า
ทำไมชอบเหมือนกันอะ
มันสวยมันดูแบบน่ารักอ่ะอันนี้มันดูแบบ
มันดูไฮโซกว่าเนาะ อันนั้นดูเด็กเกินไป
ใช่
ลิซ่าชอบลิซ่า
ลีน่า
เหมือนนักเรียนโรงเรียนนานาชาติเลยอะ
แล้วก็ที่
ใช่ไหม
<laughs> น่ารักเนาะ
เออ น่ารักทั้งสองอย่างเลย พี่ชอบลิซ่า ชอบลีน่า
ลีน่า
ใครเกิดทัน
อุ้ยหนูชอบตัวนี้
Powerpuff Girl บ้าง
Blossom Bubble Buttercup หนูชอบดูมาก
<laughs> พี่ก็ชอบดูมาก
ลีน่า
วิ ลิซ่า มันคืออะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นเราติดเอ้ยเราวาดรูปเราก็ทาลิปกลอสอ่ะ
มีจริงๆเหรออย่างเงี้ยแล้วกินเข้าไปไม่เข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เป็นไม่เป็นไร ลีน่า
ลิซ่า แต่ลีน่าก็ลิซ่าก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะ ตาแบบดูใหญ่มาก
ทำจมูกโด่งมาก
ทำไมตาใหญ่จังเลยอะลิซ่า
ลิซ่า
สวยไหมน้องเค้ก
สวยมัน
ห้องนอนในฝันไหม
ไม่มันแบลเบลดีอ่ะมันไม่
เป็นห้องนอนในฝันนะ
dark ขนาดนั้นใช่
เออ ลิซ่า
ลีน่า
วิทำไมสวยทั้งคู่เลยอ่ะ
อุ้ย ลี ลีน่าส้นเหมือนขนมเค้กเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เรนโบว์
รู้สึกครั้งเนี้ย ของมันดูสวยไปหมดเลยเนาะ
ลิซ่า
ลีน่า ลีน่า ชอบแบบอย่างนี้เหรอ
ใช่มัน
เรียบเรียบ
เรียบหรู
เตียงมันเล็กไปไหม
นอนคนเดียว
นอนตกใครนอนดิ้นบ้าง
<laughs> ลีน่า
ลีน่า
โอ้ยตอนนี้มันเหมือนบาร์บี้
เราชอบไหมชอบแบบนี้ไหม อันนี้มีขายจริงนะ
ชอบ
แต่ว่าพี่รู้สึกว่าของมันวางไม่พอ เครื่องสำอางเยอะ
ลีน่า
ชอบลิซ่า
ลีน่าแบบ
อยากลองซื้อมาใส่อ่ะ พอดูคลิปนี้แล้วพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปซื้อกระโปรงแบบนี้มาใส่
ลีน่าแบบ ลีน่าเหมือนนักเรียนนักเรียนแบบนักเรียนเกาหลีนักเรียนญี่ปุ่นเลย
เกาหลีญี่ปุ่น ลีน่า นึกถึงกีตาร์
ลีน่า
<laughs> กีตาร์มีเคยมีภาพโปรไฟล์อันนี้ใครเคยทำโปรไฟล์แบบลีน่าบ้าง
อ๋อ หนูเคยทำแต่หนูไม่เคยโพสต์
เขาฮิตกันเนาะมีอยู่พักหนึ่งอะ
มันน่ารักนะ
ลิซ่า
เออเออลีน่า
มองไกลๆนึกว่ามีเหา
แต่ตรงเนี้ย
เอาจริงๆ
แต่นี่ที่แบบดูแบบ
มองไกลว่ามีเหาปะ
ลิซ่า
ลิซ่า มันน่ารักอะมันแบบเกาหลีเนาะแบบแบ๊วแบบน่ารักแต่ว่าลีน่าก็สวยเป็นสีม่วงนะ
อุ้ยเบลมาก สวยแบบ
ชอบลีน่า
ลีน่า เดี๋ยวเล็บมันสั้นนะ
ทำไมพี่มองเป็นไข่จิ้งจกอะไม่ใช่เนาะ
ถ้าเล็บยาวน่าจะสวยถ้าเล็บยาว
เล็บมันสั้นแต่มันน่ารักเนาะ ชอบลิซ่า
ลีน่า
ตอนนี้อัปเดตนิดนึงพี่ข้าวไปทำสีผมแล้ว
ใช่ทำเป็นผมหลบในข้างในมันจะเป็นสี
เอ้ยไม่ต้องบอกพอเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเราไปทำชะเดี๋ยวค่อยเอามาทำคลิปลีน่า
อืม ลีน่า
ดูคูลๆแบบน่ารักอะ เฮ้ยแบบครั้งนี้แบบสวยสวยทั้งสองอันเลยอันนี้เขาเพ้นเองด้วยนะ
สวยอ่ะเอ้ยมีนี่ด้วย
ลิซ่า
ลิซ่า ถึงชอบรองเท้ามันดูหนาแน่นเนาะ
แต่บ้านเราใส่ไม่ได้หรอกร้อนร้อน
ดูร้อน
ลิซ่า
ลีน่าแต่ลิซ่าก็สวยนะกรีดตาสวยมากเลยอะ
เป็นเลโบนี่คือนี่ทำจริงไหมแต่งหน้าจริงๆเลยเหรอ
ใช่ใช่มันจะมีคอนเทนต์ที่ฝรั่งแบบมันให้เพื่อนนะวาดรูปให้แล้วก็แต่งตามอะ
ถ้าเราแต่งจะเป็นอะไรไหมอะ
ลิซ่า
ชอบลิซ่าโอ้เป็นห้องนอนที่เรียบๆนะสามารถไปปรับใช้ที่ห้องเอิมดูเรียบๆเนาะให้พี่ข้าววาดเนาะพี่ข้าววาดรูปเก่ง
แบบ แต่สวยมาก ใช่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 
ลีน่า
ลิซ่า
ชอบลีน่าน่ารักอะ
ลิซ่าสักด้วยอะ สวย
แท็กทูหรือเปล่าอาจจะเป็นแท็กทู
เออ
ลิซ่า
ลีน่า
เฮ้ยทำไมลิซ่าแบบเซ็กซี่จัง
ลีน่ากำลังแบบน่ารักเลยอะแบบสาวเกาหลี ลีน่า
ลีน่า
อันนี้มันเหมือนเสื้อเปิดไหล่
เกาหลีแบบมันเซ็กซี่เนาะ
ใช่
เซ็กซี่มาก
สองคนนี้ดูได้เป็นเกาหลี รีน่า
ลิซ่าอยากทำอะแต่มันจะเข้ากับเราไหมอะน้องเค้ก
ข้าวเราต้องลองทำ
แล้วเราเดินไปไหนอะ <laughs> เดินไปห้างเขาจะไม่มองพี่ทางห้างใช่ไหมอ๋อแต่งถ่ายรูปเฉยๆลิซ่าอุ้ยน่ากินอะ
แต่งถ่ายรูป ลีน่า อุ้ยหนูชอบอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นแบบลีน่ามันเป็นแบบโอริโอใส่ลงไปในไอติมอะเพื่อนๆ
เหมือนทำเองเลยอ่ะ
เหมือน DIY เองแต่น่ากินมากลีน่าแต่หุ่นแบบนี้คือตั้งแต่2
ลิซ่า
ขวบก็ไม่เคยมาอีกเลย
ดูเอาความตรงนี้ดิ
เขาใส่กางเกงขาสั้นไง
กระต่อย
สวยจัง ลีน่าเอ้ยไม่ใช่ลิซ่าหุยน่ารักเนอะที่วางตุ๊กตาเนอะ
ลิซ่า เป็นเป
มันเป็นเปอ่ะน่ารักอ่ะ ลิซ่าหุยลิซ่าหวานมาก
ลีน่า ดูลีน่าดีเหมือนตุ๊กตาเลย
เหมือนตุ๊กตาใช่เหมือนตุ๊กตาเลย ลีน่า
ลีน่า เป็นเหมือนน้ำแข็งใสเรนโบว์
ลิซ่า ชอบลิซ่า
ลิซ่าลีน่ามันดูมืดมืด
ลีน่าก็ดูดีเนาะมันดูหรูหรามากเลยเนาะ
ใช่แต่ว่ามันก็ดูน่ารักอันนี้น่ารัก
ลิซ่าลิซ่าจริงๆเนี่ยดูคลิปเนี้ยนอกจากแบบมันดีแบบไอ้ตุ๊กตากระดาษนะคือเราสามารถไป
ลิซ่า
adapt แต่งที่ห้องเราได้เนาะ
ใช่
ลีน่า
ลิซ่า
หรอเธอจะเอาลิซ่าหรอพี่ชอบลีน่า
ผมชอบลิซ่า ดูแบบ
เดี๋ยวนี้ไอห้องฝรั่งอ่ะเขาจะมีแบบแสงแบบอลังการ
ชิค มีไฟเขาจะมีไฟติด
ใช่ใช่ลีน่า
ลิซ่า
เออมันเป็นแบบเราน่าจะซื้อมาใส่กันนะ
รักเนอะ
เออทำ
<gasps>
challenge แฝดสามไหมเราอะทำอะไรเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันไหม
ลีน่า ลีน่าเลยเพราะหนูชอบสีพาสเทลมันน่ามันเหมือนบ้านของเล่นเลย
ลีน่า มันเหมือนบ้านโบราณเนอะเหมือนบ้านโบราณอะ
เหมือนบ้านของเล่นเลยอะ
ดูไอ้นี่สิไอ้แบบพื้นแบบน่ารักมาก
อุ้ยนี่เคยไปแล้วนี่ ลีน่า
ลีน่าลีน่าหุยสวยจังเฮ้ยมันดูโอเคเนอะน้องเค้กเนอะมันดูไม่แบ๊วจนเกินไปเนอะ
มันดังดังแทบเลยมันเหมือน
ดูแบบ เพื่อนๆมันเหมือนแบบ
มันดูสีขาวอะ
มันทำน่ารักอะ
ลิซ่า
เจนนี่บ้าหรือเปล่านี่คือเจนนี่ <laughs> ใครตอบเจนนี่เหมือนพี่อีฟบ้าง เค้กบ้าไปแล้วเขาชื่อเจนนี่ ลิซ่า
ลีน่า อุ้ยแต่ลิซ่าก็สวยนะตรงๆอ่ะ
สวยทั้งคู่ ถ้าคนสวยใส่ลีน่าอยากได้อันเนี้
ลิซ่าดูสิลิป
ย ทุกคนเห็นอันนี้ไหม
กล้องโพลารอยด์
ใช่ คือแบลมากบอกเลย ลิซ่า
ลี ลีน่า
ลิซ่า
ลีน่าเอ้ย ลีน่าใช่ลีน่าลิซ่าก็สวยนะแบบ แล้วก็อีกแบบหนึ่งอะ
ลีน่า
ลิซ่า
ชอบลีน่าลีน่าคือโอเค
มันแบบใส่แบบใส่เสื้อคลุมใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เสื้อโอเวอร์โค้ท
ใช่ ลีน่า
ลิซ่าลิซ่ามันคือแท่งอะไรอ่ะน้องเค้ก
มันเหมือนมันเป็นขนมปังหรือเปล่าเอ้ยไม่ไม่เหมือน
แล้วก็แบบ
ไอติมมากกว่านะเพราะนี่มันเหมือนไอติมอะ
ไม่ใช่ข้างบนข้างบนที่เป็นแท่งออกมา
มันเป็นเหมือนน้ำเกล็ดน้ำแข็ง
ชอบลิซ่า ไม่ชอบ
ลีน่า
คือลีน่าแต่งตัวอย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่าเป็นสาวทำงานแบบออฟฟิศแบบเปรี้ยวๆด้วยนะ ใช่ไหม ชอบลีน่า
ลีน่าโอ้
อยากมี bubble ball bubble ball bubble bomb ไหม bubble bomb
ที่มันเป็น กลม
bubble bath เออเรียกอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง สนุกมากค่ะทุกคน